เพื่อนๆทีมงานนะครับเก็บพุ่มผ้าป่าไว้ในห้องพักเลยนะครับพุ่มผ้าป่าเราเก็บไว้นู้นเลยนะครับ เพราะว่าต้นกล้วยเหี่ยวหมดแล้วหัวปีสีม่วงนะครับอาจจะหายไป นะครับ <laughs> เก็บไว้ในห้องพักเลย ใครจะเอาน้ำมนต์ก็เอาไปแต่พอสมควรแล้วก็ไปเจือเอาในห้องในน้ำไป อาบกันนะครับ ได้นะครับน้ำมนต์อาจารย์แม็กไม่ต้องกลัวขลัง ขลัง ขลัง ครับก็ หลายคนบางคนอาจจะไม่รู้ว่าจะขอโทษจะขอขมาผู้สูงอายุอย่างไรนะครับก็ อาบน้ำสรงน้ำพระแล้วนะครับก็อาบน้ำให้คนแก่แล้วก็ขอขมาด้วยนะ วาจาไหนที่ผมพลาดพลั้งไปล่วงเกินด้วยกายด้วยวาจาขอกราบขอขมาด้วยก็ส่งน้ำรดน้ำไปตามลำดับไปนะครับ ขอขมาอภัยด้วยนะครับ สรงน้ำพระเสร็จแล้วเพิ่งกลับนะครับเพิ่งกลับกันน้ำมนต์โอ่งใหญ่ที่ตั้งอยู่นะครับน้ำมนต์โอ่งใหญ่ที่ตั้งอยู่หน้าพระพุทธรูปนั้นนะครับเดี๋ยวจะนิมนต์พระคุณเจ้านะครับได้ รดน้ำให้กับพวกเรานะครับเราก็จะได้เข้าแถวก้มลงเพื่อจะได้รับน้ำมนต์จากพระคุณเจ้าที่ตรงใหญ่ที่อยู่ตรงนั้นนะครับเพิ่งกลับกันนะครับรับน้ำมนต์พระคุณเจ้าก่อน ส่วนธูปที่จุดเอาไว้นะกำลังไหม้ตามพันลามไปตามลำดับนะครับพอธูปหมดดอกแล้วเราก็จะมาดูกันว่า ธูปที่หมดดอกไปนะที่เท่าธูปมันเป็นเลขอะไรพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เราจะได้เสี่ยงโชคเสี่ยงกันนะครับบางคนมีติดกระเป๋าแล้ว 3-4 ใบบางคนยังไม่มีในใจเลยเดี๋ยวรู้ว่าโอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณนะก็เป็นที่เขานับถือกันนะ
ทำผิดกฎเนี่ยก็ให้โดนรถอย่างเดียว
นะเวลาพูดจาหยอกล้อไปอย่าว่าผมนะ อย่าว่ากันเนาะหยอกล้อกันหยอก
อาราธนาอยู่อีก50 ปีได้ไหม